ผมจะบวกกด skill สี่ไปก่อนแล้วก็ ปุ้ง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 กดเกาะตี อือ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งโอ้โหโคตรโหดไอ้เหี้ยโกงจัดโกงจัดมา อือ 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 มึงตายเย็ดเค โดนกูดูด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 เลือดโดนกูดูดเลือดเย็ดเค เหี้ยโคตรเท่สวัสดีกันด้วยนะครับผมทุกคนนะครับอยู่กับผม COREky นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม RAMPANT นะครับผมหรือว่ามันอ่านว่าอะไรครับ RAMPANT หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผมอ่านเรียกว่า RAMPANT แล้วกันนะครับ เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมเพิ่งแบบได้มาเล่นเมื่อวานนี้นะครับทุกท่านจะเห็นได้เลยว่าผมเลเวลแค่สี่อยู่นะครับผมโอเคแล้วผมก็เพิ่งได้ไป กด game pass อันนี้มานะครับผม game pass อันนี้อ่า นี่เป็น game pass สักอย่างแหละพันสองเออพันสอง Robux เดี๋ยวขึ้นให้ ปั๊บอ่าเป็นอันนี้ นะครับสิ่งที่มันจะได้ก็คือในแพ็กเกจนี้ก็จะมีเพชรอ่าและเงินสดอีกอย่างละ สามพัน นะครับแล้วก็ได้อันนี้มา มาดู skill แรกนะครับ อ่า skill แรกเอ้ยเอาดีกว่าเอางี้ดีกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ทุกท่านดูดูก่อนดีกว่านะว่า มันจะเป็นยังไงนะก่อนก่อนค่อย skill หนึ่ง skill หนึ่งคือกระโดดอ่า ปุ้งโอ้โหไม่โดน มา ติดบล็อก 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 เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน เอ้ยไม่โดนถอยถอยถอย ถอยถอยถอยกูจะตายกูจะตาย เฮ้ยไอ้เหี้ย กูตาย มาดูตรงคลาสครับคลาสมีเยอะแยะมากมายนะครับทุกท่านทุกท่านสามารถไปเลือกดูได้เลยนะแต่ว่าผม มีอันนี้แหละอ่ะ แล้วก็มี มีอะไรพวกเนี้ยอ่ะลองลองไปหาดูทุกท่านสามารถ unlock ได้นะจากของพวกเนี้ยก็ unlock ได้ unlock ได้นี่ก็คือ ขวานวิญญาณ Akkadian โอเค skill แรกนะ skill แรกคือ การสวอมปาขวานนะสามทีหรือเปล่านะอ่าสามทีนะครับความเสียหายสามสิบ cooldown เก้าวินะครับผมแล้วก็ restart cooldown คืออะไรอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนจะกดได้สาม สามครั้งหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็พวกบวก เอช พี damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้เป็น skill ชาร์จพุ่งนะ ชาร์จตี ความเสียหายสามสิบ cooldown ห้าจุดห้า dash ยี่สิบเมตร อันนี้เป็น buff นะ เป็น buff เพิ่มโล่นะอ่าแล้วก็เพิ่มความเสียหายในการจู่โจม cooldown สิบแปดวิเพิ่มโล่พันร้อย เอช พี นะ โล่ร้อย พี เอาแล้วหายไปนี่คือยังไงนะไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แล้วก็โล่ต่ำสุดเจ็ดห้า ทำให้หมดอันนี้น่าจะแบบเป็นปัญหาเรื่องของการแปลนะ อ่ะ เอ่ออันนี้ก็คือ คือกดแล้วก็ตีจะเป็นทำให้ศัตรู stun นะโอเค แต่ก่อนอื่น ก่อนอื่นมาดูตรงร้านค้าก่อนนี่นะจะเป็นแพ็กเกจนี้นะทุกคน วิญญาณ Akkadian ก่อนอื่นผมจะทำการซื้อ อะไรพวกนี้ก่อนนะ อันนี้ก็ได้อะซื้อนี่ไปด้วย ซื้อไปเลย ซื้อนี่เลย ซื้อไปเลย มันจะมีในเรื่องของการวิวัฒนาการด้วยนะ สามารถเอาเงินซื้อได้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าถ้าต้องทำให้หมดหรือเปล่า หรือว่าอะไร โอ้ย ถ้ามันเป็นภาษาไทยอ่ะ อ่า นี่คือหนึ่ง มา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  สอง ไปแล้ว อืม อืม ตายหนึ่ง การก่อน การก่อน ไปก่อน ไปก่อน ชาร์จไป หนีก่อน หนีก่อน เราโดน โดน เราโดน บุ้ม โอ้โห เราโดน เราโดนว่ะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนคลาส เมื่อกี้เราฆ่าได้คนเดียว ป้าม อือ ปึ้ง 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 โอ้โห โคตรโหดไอ้เหี้ยโกงจัด โกงจัด มา อือ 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 มึงตาย เย็ดเค โคตรเท่ โคตรเท่ ใช้ได้ ใช้ได้ ผมว่าโกงมากเลย skill หนึ่งแม่งโกงชิบหายอะ กดได้สามรอบ ผมจะบวกกด skill สี่ไปก่อน แล้วก็ ปุ้ง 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 กดเกาะ ตี ตี <laughs> What the fuck โกงจัด ไอ้เหี้ย ใช้ได้ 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 หา หา หาเหยื่อ หาเหยื่อต่อ หาเหยื่อต่อ เจอแล้ว เรากดเลขสามครับ แล้วก็สอง เราไปลาดมัน double kill <laughs> What the fuck double kill เฉย ไอ้เหี้ยโคตรโหด ตอนแรกผมเล่นไม่เป็นไง แต่พอ พอเริ่มเริ่มแบบจับทาง combo ได้ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแรง ไอ้เหี้ย มา มากองอย่างนี้แหละ กองอย่างนี้แหละ เอาหายไปไหนวะ หาย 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 บึ้ง โอ้โห เราก็โดน เราก็โดน แต่เราได้คิวนึง เราได้คิวนึง ไปเลย บึ้ม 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 สามต่อย โอ้โห เราโดน เรา โอ้โห นิดเดียว อ่า เราลองเปลี่ยน เปลี่ยนดู เปลี่ยนดู ตอนแรกซื้อ เมื่อกี้ซื้อไหนวะ นี่ นี่ขวาน นี่ขวานหินดำ อันนี้มันแพงอยู่ เมื่อกี้ซื้อมา ไปลองไปดู ไป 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 เฮ้ย ทำไมมันมี มีอะไรเนี่ย skill หนึ่งคืออะไร เฮ้ย เฮ้ย เย็นเค โอ้ย มา มา stun stun โอ้ย มาดิ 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 อะไรไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ย แต่กูตาย ไอ้เหี้ย skill one ไม่ต้องอ่านแล้ว เอาไม่ต้องอ่านแล้วจังหวะเนี้ย อ๋อมันมันจะมี skill หนึ่ง อ่ะสี่ปั้มปั้ม F F F สองสองโอ้ยไอ้นี่เก็บสาม อือ อืออืออือ อืออืออือ ตีกูไม่เข้าหรอกมึงตีกูไม่เข้าหรอก มึงตีกูไม่เข้าหรอกมึงมานี่มึงมานี่ stun ตีกูมึงตีกูดิมึงตีกูดิ หนีก่อน พัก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  แล้วก็ทำการปาไป บึ้ม ซีซีเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกดกดกันกันกันกูแตก ยัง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  โอ้โห อีกอันหนึ่งอันไหนวะนี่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 ขวานนี่ ขวานก็ซาโปน skill แรกคืออะไรวะ skill แรกปาดหมุน skill สอง skill สองน่าจะดูดเลือด skill สามปา skill สี่ พุ่งโอเค ไม่ยากไม่ยาก อ่ะลองดู มาแล้วจ้า มาแล้วโอ้โหไม่โดน มาดิ หนีไปไหนวะหนีไปไหนหนีไปไหน มึงหนีไปไหน โดนด้วย มา มาดิอีก skill นึง มา โดนกูดูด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 เลือดโดนกูดูดเลือดเค โคตรเท่ มาดิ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  มึงมาดิมึงมา F กัน มึงมาเอาไม่โดน มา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  ใจเย็นโอ้โหแตกโอ้โหเฮ้ย แต่แล้วก็ผมจะแนะนำ class class อันนี้ที่เหมาะก็คือคลาสนี้ครับ Raven Crest นี่ครับ จะเป็นดาบอันนี้นะ มันเล่นค่อนข้างง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู เล่นดาบนี้ก็คือ skill แรกคือ skill หมุนครับหมุนแล้วเราจะเป็นฟันแล้วที่เราไม่โดน damage skill สองคือ skill พุ่งอ๋อใจเย็นนะ skill สามคือ skill ปาครับ cooldown เร็วครับสามารถปาได้เหมือนปืนอ่ะปุ๊บ มา มา ปั๊บปั๊บ สาม มา มา มาอ้วอ้ว อ้ว มาจะไปไหนจ้านายนายจะไปไหน นายจะไปไหนนายจะไปไหนโอ้โหเลยเราก็จะตายเหมือนกัน มา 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 มึงอย่าลัดกูอย่าลัดกู มากูปาต่อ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  ยังยังยังกดหูมันตีไม่โดนว่ะ โอ้โหเฮียโดน แต่เล่นของ game pass ดีกว่า นี่นะ อะไร อู้ ข่วยเกมบัก มึงมานี่มึงมานี่โดน stun ไป โดน stun ไป มึงโดนไปมึงโดนไป แดดไป เอาไปแดกเอาไปแดก เอาไปแดก เอาไปแดกโอ้โห อืออืออือ ใจเย็นใจเย็นเอาใจเย็นใจเย็น อืออืออือเฮ้ยมันจะตันเมื่อกี้ หายไปไหนอะหายไปไหนอะ หายไปไหนอะกูแตกไอ้เหี้ย อือหือโคตรสวยติด parry แล้วก็ตีเลยเหี้ยอ่ะโอเคนะครับวันนี้มาหอมปากหอมคอนะครับผมโอเคสำหรับใครที่อยากให้ทำ part ต่อไปหรืออยากให้รีวิว game pass อะไรนะครับก็ผมขอ เอาสักเก้าไลค์อ่ะขอเลขนี้ขอเก้าไลค์เดี๋ยวผมมาเติมให้นะครับโอเครีวิวให้นะอันนี้มาแบบว่าหอมปากหอมคอแบบผมก็เพิ่งมาเล่นใหม่ไม่ค่อยมีความรู้ใหม่ ไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากโอเค ไว้ติดตามมันโอเค see you bye bye.